ไปดูเรื่องราวการจ้างงานกลุ่มผู้สูงอายุในบราซิลนะคะซึ่งมีปริมาณเพิ่มขึ้นค่ะนี่ก็เป็นการรับมือกับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ สำนักข่าว CMG รายงานนะคะว่าบริษัทต่างๆในบราซิลตอนนี้กำลังเปิดโอกาสจ้างงานให้กับผู้สูงวัยที่ยังมีไฟแต่ว่าเกษียณอายุไปแล้วเพิ่มมากขึ้นค่ะหลังประเทศกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุส่งผลกระทบกับตลาดแรงงานอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งโอกาสดังกล่าวนี้นะคะก็ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งค่ะอย่างเช่นแอนนาคริสติน่าเดออันเดรสเป็นอาจารย์เกษียณอายุวัย 73 ปีนะคะอดีตครูท่านนี้เล่าว่าเธอมีความสุขมากที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งในฐานะเจ้าหน้าที่พิสูจน์อักษรของบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่งได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่มีอายุต่างกันนะคะพอตัวเธอนั้น 73 ปีแต่ว่าเพื่อนๆในออฟฟิศอายุ 20-30 ปีขณะที่ผู้บริหารบริษัทเล่านะคะว่าทางบริษัทได้จ้างผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งมาเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทส่วนใหญ่นั้นก็จะติดต่อผ่านบริษัทสตาร์ทอัพที่ชื่อว่าเลเบราซึ่งเป็นบริษัทจัดหาแรงงานมุ่งเน้นในการเตรียมพร้อมแรงงานอายุ 50 ปีขึ้นไปป้อนสู่ตลาดแรงงานค่ะผู้บริหารของเลเบราเล่านะคะว่าจากการสำรวจบริษัทกว่า 300 แห่งพบว่าขณะนี้หลายบริษัทต้องการจ้างงานกลุ่มผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นค่ะจนเลเบรานั้นต้องจะทำแพลตฟอร์มสำหรับจัดหาแรงงานอายุ 50 ปีขึ้นกว่า 50,000 คน เพราะว่าแรงงานเหล่านี้นะคะก็จะมีการผ่านการอบรมเพื่อปรับปรุงทักษะความชำนาญของตนด้วยซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับอาชีพใหม่ของพวกเขาไม่ใช่อาชีพเดิมก่อนเกษียณค่ะ